บ้านแมว Purrfect Cat Home สวัสดีค่ะ บ้านไหนเป็นกันบ้างไหมคะ เวลาที่เราต้องทำความสะอาดเนี่ย ก็จะมีเจ้าตัวป่วน เอ้ย ตัวช่วย เอ้ย ตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย คอยมาป่วนตลอดเวลาเลย พอตอนเราเรียกก็ไม่มานะ แต่พอตอนเวลาเราทำอะไรอยู่นั้นจะต้องมาเข้ามาขัดขวาง เข้ามาป่วนตลอด นี่ไง พูดไม่ทันขาดคำก็มาแล้ว รอบนี้แม่ยามก็มาทำความสะอาดห้องน้องแมวนะคะ หลังจากที่เด็กๆเพิ่งเช็คเอาท์ออกไป จริงๆ เวลาทำความสะอาดไม่นานนะคะ มันเป็นนานตรงที่คอยต้องมานั่งยกเจ้าตัวป่วน ย้ายเจ้าตัวป่วนออกจากทางเนี่ยแหละค่ะ โอ้ยเกะกะจริงๆ ไปค่ะ ไปถูพื้นกันต่อค่ะ เนี่ย ยังไม่ไปอีก และแล้วก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วเย้ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดค่ะ เรามาเตรียมของใช้สำหรับน้องแมวตัวต่อไปกันเลย ที่นี่มีบริการรับส่งด้วยนะ